การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ตระหนักถึงความสำคัญของผลกระทบจากกิจกรรมการท่องเที่ยวต่อสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดทำโครงการ CF Hotel หรือ Carbon Footprint Hotel แพลตฟอร์มออนไลน์ที่ช่วยติดอาวุธให้กับผู้ประกอบการโรงแรม สามารถคำนวณปริมาณการปล่อย และปริมาณการลดก๊าซเรือนกระจก ผ่านการทำกิจกรรมได้อย่างง่ายดายโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยผู้ประกอบการโรงแรมเตรียมฐานข้อมูลสู่การขอรับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวกับก๊าซเรือนกระจก และมีความพร้อมต่อการรองรับเทรนด์การท่องเที่ยวปัจจุบันที่ให้ความสำคัญกับแนวคิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ผู้ประกอบการโรงแรมที่สนใจสามารถสมัครใช้แพลตฟอร์ม CF Hotel ได้ฟรีที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอฟ โฮเทล ดอท คอม